เฮ็ดหยังนี่ โควิดบ่ติดโควิดติ อีหนาวมึงอุ้ยแป้งนัว
บ้านเราไม่มีโควิด
โอ้ยยังมาอัดโควงโควิด
บริอัดโควิดอัดน้ำมันกระเด็นสนา
อืม
อ่า สลาด
เอาไว้สลัดภาษา
คลิปใหม่บ่คะ คุณเท้า
ยังลูก
คลิปใหม่ก็จะถ่าย
จ้าลูก คลิปใหม่จ้า
สวัสดีปาลุง
เป็นอะไรเมื่ออายุ
ง่ายแล้ว
นางลูกนาง นางลงนี่
นังนัง
เอาก็นางซะเมื่อย อืม อยากกินยังมื้อนี่ หืม
กินขาไก่
โอ้ยถ่ายดาวออกมาบ่อยปัจจุบันกูก็กระแสอีดาวเลยปะจักหืม ก็สั่งดอกพยาวากว่า <laughs> จะกินยังเกาะข้าไก่
อืม
โพดโพหลาย โอ้ย เก็บกินเฮานะลูกเอา
ให้กินเฮาอีก
<laughs>
โคตรโคตรเนาะดาว
กินบ่กินที่แทน
สาผมอยู่คู่มือ สาแล้วก็วีน้ำโอ้ยใหญ่อุบาทอุพาโลมาหุงก็ได้
ไม่ ไม่ทำ
โอ้ยหัวเด้
ไฟมันคือบ่เฮืองบ่เฮือง
จำนั่นแหละเฮ้ย มันตายคาเตาแหละ จะแมน
ผ่านคุณเป่า
อืม
สักผ่านยัง
กลิ่นสายยังติดในมืออยู่
อันนี้น่องไก่พี่น้อง อันนี้จะเป็นใส่ตัน
แนมมาเฮ้ยแนมมา พี่น้องอยากตบมันบอก หืม
เอา
แต่ว่าใส่ตันเขาเคยแต่ลวกกับยำเนาะบ่เคยทอดแต่ว่าทอดมันจะเป็นอะไรพวกอันนี้ทอดกระเทียมใส่กระเทียมน้ำ
อืม จานอาหารที่คอยทำก็มานะ
ทอด
เธอทอดอืม
อืม
ทอดทอดแล้วก็มาโรยกระเทียม เอ้ยบ่แม่นมักใส่กระเทียมมันบ่วะรู้ลืม
เขามาโรยน้ำอันนั้นก็ได้
อืม
กระเทียมทอดนะกระเทียมเจียว
ทอด
ไส้ตันทอดกระเทียม น่ะมันหิวแฮงสมน้ำหนาแน่
สิหายกูเห็ดกินนี่แหละพี่น้อง
อ่าแล้วแหละพายุ อันนี้ก็สิมาพาดแต่เส้นให้เขากิน
เออ
กูนึกว่าสิกินเส้นนะกูว่าแล้วมันกูซูนกูห้องมานั่นก็จะแบบมันลุกไหวคักแต่ห่มม่วงนะ
นี่
ฮึ
เอาออกเอาออกมาโซ่อีกได้
ของกินเอาไปกิน โน่น
เยอะนำเด้
เยอะอืมเยอะน้ำเดวาสานน้องดาวะ
สิบโล เออ ห้ามกินข้าวให้กินเส้นวันนี้
แล้วสิให้เขากินเส้นโพดโพ
เออ
พี่น้องกินบ่เบิดกับบ่เป็นหยังเสียเมื่อไหร่เที่ยง
เฮ้ยเครื่องหนึ่งเฮ้ยเครื่องหนึ่งมาหุงนะ
แม่น บ่ให้กินอย่างเดียวถือธงมาใส่น้ำห่อมือไผ่มือมัน
น้องดาวแห่งสีเอามือให้พอ ยังที่บกขาด
มีแต่จังไห้พอ
เพื่อพ่อ
กินนะแม่เอาบ่วงมือเลี้ยงนะมายิบใส่จานให้มันแคท เอาใส่จานมันออกไปโลด เขาสิเอาอีเดือนมาอีกแล้ว
เรียนมากินน้
มันมาแล้วจะบอ
แต่มันมาในใส่โอ้ย
บ่ทันมา
เออ
สิเอามาอีกสะบอ
เออเสียมาอีกแล้ว
จะสิเอาบ่
สิเอาบ่เอา
บอ
เดี๋ยวจะจอยไว้
เอาแต่คนที่มันเหตุเวียกได้
มันเห็นเรียกบ่ได้บ่อีเดือน
เอาไป
มันก็ซ้ำนี่แหละบ่แม่นบ่
อืม
โอ้ย
ยังได้
ซ้ำบักอี
ซ้ำบักอี
ใหญ่กว่าบักอี
ไม่เอา
อืม
เจ็ดปี
เข่ากระเกี่ยวโอ้ยยังบ่ทันได้แล้วเอาเข่ายังอยู่ถุงหนึ่ง
อืม
เอาหนูดาวเอาออกไปกินก่อน
เอาไปกิน
บ่พ่อเขามาอีกเด้อ
พี่ พี่กับสมุเทน
เนาะ กำลังดื้อ
อืม ที่เรามามาเอามาเลี้ยงมันมัน
ไม่เอาเลี้ยงกำลังดื้อ
ทีมงานเขาอยากตายนะหิวข้าว
ดูสิคะกี่โมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เที่ยงกว่าแล้ว เที่ยงกว่า
ข้าวนาโนนน่ะเหลืออีกรถเดียวไม่เต็มรถก็เสร็จนะจะบอกให้
ไปเลย
ไม่ไปแล้ว
บอกเขาไปเอารถ แล้วรถเดียวหนึ่ง
เฮ้ย
เพื่อสิแล้ว
อันรถนะข้าเจ้าสั่งให้ลงไปเก็บข่าวอีกเด้อ
มามาแล้ว
เขาเมื่อย
เพื่อสิแล้ว
เขาเมื่อยเขามาพักผ่อน
ชิมก่อน
มาพักผ่อนโลดช่วย
อืม
มาพักผ่อนมากินขาหนึ่ง
หิวข้าวเด้ อะไรพี่น้องก็หิวหิวเดี๋ยวนี้นะ ตักเออเป็นเทศต้มเฮ้ยจอย
เอาถ้วยใหญ่มาเทให้เลยจ้ะเอ็งเสียจาน
ไม่จอยลูกหลานคำแพงอืม มันหน่อยโพดเฮ้ย
ถ้วยระบาวซื้อทันเด้
มามา
เดี๋ยวเลยจอยเอา
โอ้ยน้ำแป้งนัวว่าออกปะน่ะ
ไม่ลืม
ทอดได้บ่
อืม นี่เทต้มนี่เฮ้ยเทต้ม อ่า อืม อืม
เอาขนาด
แกงหน่อไม้เฮ้ยแกงหน่อไม้เฮ้ย แกงหน่อไม้ใส่ตะโล ว่ายางเฮ้ย ก็ไม่ลงหมอ อืม ต้มมียังมันเฮ้ย
อืมตำมือค่ะ
ต้มปลาหมึกต้มยำอย่างของมันว่าใส่ปลาหมึกว่าจะเป็นสั่น อี
ต้มแซ่บคือใส่ปลาหมึกงง
อีเจเกาเหลาเอ้ย
ต้มยำลาว
อีกเจ้าเรามึง
ต้มยำรวม
อีเกาเหลามึงเอ้ย
ต้มยำทะเล
อืมเอามาให้จ่อยซะพัวมึงน่ะ
เออ
กระเทศบ่เป็นก็ได้
แดกค่ะ เอาพี่น้อง
ทะเลผสมลาว
มันสิแดกหัวเขาค่ะ
ถ้าเราหมักอันคือพวงกับพวงโรยเด้อนี่นะ
แค่แกงมาชิมมือใครวะ
ไปกินเผ็ดนะ
อืมทะเลผสมลาวดิเฮ้ย
อืม
ไอ้ยังสานี่นะ
เนี่ยมีทั้งปีกไก่
ฮะ
มีทั้งหมูมีทั้งปลาหมึกบอ
อืมหมูหมึก
ตีนไก่ได้นี่
เออบ่แม่นอันปอด
ปอดบ่
ปอดหมูอันอัน
อืม
หลอดลมนั่นเด้
แกดีว่าตีนไก่
เป็นพระเจ้า
น้องดาวเอาติ๊บข่าวออกไปนะแม่
ไปกินให้แกะถั่วใหญ่เกินแกงหน่อไม้นะ
ไอ้ยาเอาพระเจ้าจอด
วาย
เอาเอาเอาเห็นไม่เท่า
อืม อืมอ๋อ
ซอสจอยสั่นพี่น้องเอ้ย
นางหิว
โอ้โหมันสั่น
น้ำสูตรตาค่ะ
เอาบัวมาใส่เลย
จานไปใส่เล็บ
อาจารย์ไปเหียงดาว
เอามาเถอะเอาตักมาไม่
จ้า
ฮะ
ใส่
อาจารย์เพจยัง
ไปให้ใส่
มันจะเห็ดยัง
ไปสิมี
ทันที
มัน
มาแล้วจังกิน
จานอยู่ข้างในเด้อ
ถ้วยถ้วยอ่ะ
ออกไปเอา
เดี๋ยวเอาจานใหญ่นะนู้นะทางเทิงนะ
บวกค่ะ
ถ้าอยากกินอะไรก่อนก็กิน
ย่อย่อย่อเฮ้ยจอย ย่อไปโลด
ไม่รอแล้ว
ข้าวค่ะ ข้าวอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ในสายกะมาพ่อเฮ้ยพ่อตีนไก่นะสุกเลยแหละ กินดิบก็กินไปโลดขนาดปอบมันยังกินดิบ
มาแล้วค่ะ
เว่าตามอันคำที่เขาเว่ามาพี่น้องเอ้ยปอบกินไก่เฮาก็บ่เคยเห็นมันกินดอก ตามความจริงแต่ว่าเว้าให้มันตลก
ตักหมดบอก
อืม แล้วก็ใส่ลงไป ตัวสิกินอยู่นี่
กินโลด
ตัวบ่กินบ่
เอาไป
อืม
ทอดไก่
อืมเป็นตาแซ่บบ่ดิ
จะใส่มิซุป
ยังจะให้เด้
อิหยังนี่สู
เนี่ยผมให้นะเดี๋ยวนี้
สีฮุบเมื่อพี่น้อง
เอานั่นแม่อันนี้ นี่กูอันนี้
เอา
จะกินแล้วค่ะยังบอกกินนะเขา
อืมกินแหละ
โพดโพดเนาะสูนี่เนาะ
เรื่องว่าไก่เนี่ยโทษนะเอาล่าหม
เราบอกกินไก่ปั้น
กินแล้วแล้วก็ห่อ
ซื้อไปซื้อ
โอ้ย
ไก่ปั้น เข้ากับเข้าบ่แห้งจักดิ
วันเมื่อได้ลาดได้
เข้าลึกลื่นอยู่โอ้
วันเมื่อได้ซอยไปเท่ารอบมือเหตุแล้วนะ
เออ
มัดทั้งลุมบัว
ได้ครับ เนี่ย
ยังขอเจ้าอันนี้
เออทั้งลุมประมาณรถอ่ะ
นาเที่ยง นาเที่ยงมันแล้วสิ
เร็วเร็ว
สิกู้มื้อนี้โลนะเขาเจ้าเกี่ยวเจ้านี่ก็ได้
นาเที่ยงน่ะ มาแล้ว
เอาใส่อีกเนาะ
เฮ้ย บ่แห้งก็จะมัน
ไป
อีดาว
เอาขึ้นมาปั่นใส่กระสอบ
เอาอีกอยู่ดาว
ค่ะ
เอาอีก
โอ๊ย
ครับ
โพดโพ
เอามาขี้ดาวเราเมื่อดอกอยู่คนขอเจอกัน
อ้าว
เออ
เอามือกับมือ
เอ้า
โอ้ยมันแห้งปว
เอาให้พอเอา
โอ้
ด มันแห้งปวดอย่างเมื่อให้มันเมื่อโลด หัวหน้ากินห้องอื่นกับบ่เบิด
เอาเมอร์กินเด้อนั่นบ่แม่นเอาเมอร์เกลือเป็ดเด้อ
เอ้า
หน้าข้างเด้อ
เป็ดเป็นเป็นเป็นคนโตนี่เนาะ
เอา
เออ
จะว่าแหวได้เนี่ย
เออ
ย่านเอาเมื่อให้ไก่ก็ว่าไปตี
มือได้มาน่ะนะ
เต๊ะ บ่แม่นเอามือให้เป็ดดอกยันเอามือให้ไก่
ปั้นข้าวปั้นจกจกติ๊บข้าวปั้นข้าวแล้วลูก
แล้วบ้านพวกมันนี่นะ
ฮะ
ปั้นหั่นแหละ
ปั่นค่ะ
ปั่นนั่นแหละ
โดดที่ลงมาเลย
เดี๋ยวมาแล้วมาบ้านพี่ก่อนค่ะ
บ่ได้เอารถน้อยบ่ได้รถใหญ่
รถไฟ
เอารถหน่อยวะ
อ่า แม่เฒ่าสิมา
เด้อมื้อน่ะก็สิว่า
อืมตากข้าว
ก็ไปร่วมนั่นละหกโมงออกจากบ้านเนาะพวกแปดโมงหอที่โน่อะ
เออ จากโปรตีน่ะเนาะ
อ่า
ยังบ่ได้แล้วอีกทางนี้ โอ้ย กินข้าวลืมกินน้ำ อืมเกิดแม่นเหยียบเป็ดกู
ล้วนเลย
อืม
ว่านะ
อืม
เอามัดคนแล้วจะไปใส่กันอีกได้ชูกูเทกระปุกก็หัก
กินข้าวลืมกินน้ำ
แล้วตอนแล้วว่าแหละ
เมื่อสองให้เหรอ ลูกค้านั่นกระติก
โอ้ เอาเมื่อในลงวัด
แซ่บพี่น้องเอ้ย ขอบเจอพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเด้อเอา ปลาทูน่ะปิ้งบ่น่ะนะ
อาหารเรือ
บ่
ปิ้งปลาทู
แซ่บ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  อาหารมื้อนี้